สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านผมผู้ดูแลช่องต่อทรัพย์นะครับ สวัสดีวันพืชมงคลนะครับ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 นะครับ ทุกท่านครับวันพืชมงคลมีความสำคัญอย่างไรกับพวกเราเกษตรกรบ้างนะครับ วันพืชมงคลนั้น ตามความเชื่อโบราณเกี่ยวกับการเพาะปลูกนะครับเพื่อความอุดมสมบูรณ์ทั้งดินน้ำและพืชพันธุ์ธัญญาหาร รวมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรของชาตินะครับ วันพืชมงคลมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นองค์ประธานในพระราชพิธีก่อนจะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม และมายึดถือพิธีพราหมณ์ที่ควบคู่พิธีทางสงฆ์ในสมัยรัชกาลที่ 4 เรียกว่าพระราชพิธีมงคลตั้งแต่นั้นมานะครับ พระราชพิธีพืชมงคลก็คือการทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืชอาทิข้าวเปลือก ข้าวเจ้าข้าวเหนียว ข้าวโพด ถั่วงาเผือกมัน ตามความเชื่อว่าเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นจะปราศจากโรคภัยให้ความอุดมสมบูรณ์เจริญงอกงามดี พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ คือพิธีไถนาหว่านเมล็ดข้าวเพื่อเป็นอาณัติสัญญาว่าฤดูกาลแห่งการเพาะปลูกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับและยังเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องเกษตรกร นอกจากนี้จะมีพิธีพยากรณ์ก็คือพระโคเสี่ยงทายให้เลือกกินอาหาร 7 อย่างนะครับ มีข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่วเขียว งา เหล้า น้ำ หญ้า ซึ่งจะมีความหมายดังนี้นะครับ กินข้าว ข้าวโพด ธัญญาหาร พลาหารจะบริบูรณ์ กินถั่ว งา พลาหาร ภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี กินน้ำ หญ้า น้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ กินเหล้า การคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองนะครับ ส่วนปีนี้นะครับพระโคจะกินอะไรนะครับเดี๋ยวสายๆนะครับวันนี้น่าจะทุกท่านน่าจะได้ทราบกัน นะครับ ทาง ปุ๋ยต่อทรัพย์ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้ทำการเพาะปลูก เริ่มต้นปีนี้นะครับ เราขอเป็นอีก หนึ่งทางเลือกนะครับที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับปีนี้ก็ ถือว่าเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกนะครับอย่าง เป็นทางการแล้วนะครับน้ำท่าปีนี้ก็คิดว่าน่าจะดีพอสมควรนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ